สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่น้องที่กำลังติดตามช่องอีสานบ้านอ้าย Story นะครับวันนี้ผมพาพี่น้องนะครับ มาชมบรรยากาศทุ่งนาบรรยากาศยามแลงนะครับท้องถิ่นอีสานพื้นถิ่นดินแดนอีสานบ้านเฮานะครับ
พ่อจอดจอด
บรรยากาศยามแลงครับ มาชม พระอาทิตย์ตกดินนะครับ อยู่ทุ่งนานะครับ สูดบรรยากาศ ดูนะครับนี่คือบรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮานะครับ นี่ โอ้หอมกลิ่นดินนะครับ พี่น้อง หอมกลิ่นดิน ลมพัดเย็นสดชื่นนะครับ บรรยากาศยามแลงนะครับ หลังจากที่ทำการทำงานมานะครับ มาชมบรรยากาศทุ่งนาบ้านเรา บรรยากาศนะครับตะเวนตกดินพูนนะครับพี่น้องสวยงามมากเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะฮะ บรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับ งามแบบอีสานนะครับ วันนี้มากับไดมอนด์ครับไดมอนด์ก็มาเล่นน้ำ มาเล่นทุ่งนานะครับ มากหลายนะครับ ยามแลงส่วนมาเล่นทุ่งนานะครับ สูดบรรยากาศ ดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ที่ทุ่งนา บรรยากาศดินแดนถิ่นอีสานบ้านเฮานะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ เหตุการณ์เหตุงานนะครับ อยู่ที่กรุงเทพกรุงไทยนะครับ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากับการกับงานมานะครับ มาชมบรรยากาศดีๆนะครับท้องไร่ท้องนาแบบนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สู่เวียกสู่งานไปเนอนะครับเลิกการเลิกงานมา มาชมบรรยากาศมาสูดอากาศบริสุทธิ์บรรยากาศยามแลงนะครับ ทุ่งนาอีสานบ้านเรานะครับ กับอีสานบ้านอ้าย Story นะครับ ผมบาลัมชี่นะครับพาพี่น้องมาเที่ยวชมทุ่งนานะครับ อากาศดีครับพี่น้องครับวันนี้บรรยากาศยามแลงนะครับ5 โมงแลงนะฮะ ตอนนี้5 โมงแลงนะครับ 17:30 น.นะครับชมพระอาทิตย์ตกดินอยู่ตรงหน้าบ้านเฮานะครับ อีสานบ้านเฮานะครับสวยงามมากเลยนะครับ
พ่อหยุดก่อน พ่อ พ่อ
ครับ
หันมาหาลูกหันมาข้างล่าง ว้าว
ไหน
ว้าวสามอัน
มีว่าวด้วยเหรอ
ได้ว้าวสามอัน
โอ้นะครับ ตอนนี้ไดมอนด์เจอว่าวนะครับว่าว3 อันอยู่บนท้องฟ้านะครับบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง
ว้าวอันเล็กกับอันใหญ่อันนี้อัน่นั้นลูกมันอันนี้แม่มันอันนู้นพ่อมัน
นี มองเห็นเบาน้ำนะครับยามแลงนะครับทุ่งนามี ปล่อยว่าวโต้ลมนะครับ เห็นหน่อยๆนี่นะครับนี่หน่อยๆนี่
ไม่รู้อะไร
แต่ว่าถ้าบรรยากาศยืนอยู่ทุ่งนานี่จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ
เจอหลุม
ครับผม
หลุม เจอหลุม
รูอะไรครับ มันคือรูอะไรอ่ะ ไหนรูแย้หรือเปล่า ไหน ไหนดูใกล้สิ อากาศดีครับพี่น้อง อากาศดีมากเลยนะครับทุ่งนาบ้านเราอีสานบ้านอ้าย พาพี่น้องมาชมทุ่งนายามแลงนะครับ มาสูดบรรยากาศนะครับหลังจากที่ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับเครียดกับการงานมาแล้วนะครับดูบรรยากาศทุ่งนาบ้านเรานะครับก็มีแห้งนะครับ มีแห้งใจนะครับมีแห้งเอิกมีแห้งใจนะครับ โอ้ เหมือนกับดวงอาทิตย์กำลังตกดินนะครับสวยงามมากเลยนะครับอันนี้อยู่ ทุ่งนา อีสานนะครับ หอมเฟื่องครับบรรยากาศน้ำแรงหอมเฟื่อง หอมดินนะครับบ้านเฮา เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศรอบๆครับ นะครับนี่จะพาไปดู หุ่นไล่กานะครับยังมีอยู่นะครับหุ่นไล่กาสมัยสมัยนี้นะครับ
ลูกอย่าไปจับผม
จะไปจับหุ่นไล่กา ใส่ถุงมือนะครับใส่ถุงมือก่อน ใส่ถุงมือ บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะครับบรรยากาศสูตร บรรยากาศย่ำแรงนะครับลมก็เย็นนะครับลมว่อยๆตะเวนตกคำข่อยยอยยางบนดินนะครับสวยงามมากเลยนะครับตอนนี้อยู่ทุ่งนา 17:30 น.นะครับ จะไปเบิ่งหุ่นไลกาครับเป็นเฮ็ดไลกานะครับเป็นปลูกหญ้าเฮ็ดหุ่นไลกานะครับ หุ่นไลกาทุกวันนี้ยังมีอยู่นะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอีสานนะครับ สมัยก่อนนะครับ บ้านกาบ้านเขานะครับเฮ็ดหุ่นไลกาไว้เพื่อที่จะไล่กาบ่ให้มากินเม็ดเขา นะครับบ่ให้มากินเขาบ่ให้มากิน เม็ดพันธุ์ของเฮานะครับเวลาเฮาหว่านลงนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งหุ่นไลกาเป็นแนวใด ไปเบิ่งไกลๆนะครับบางคนก็เบิ่ง หาเบิ่งยากเด้อนะครับหุ่นไลกา ไปไดมอนด์วิ่งไปดูหุ่นไลกาครับเป็นตัวยังไง มีหัวไหมหุ่นไลกา อย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มันมันจะกัด กัดไหมอย่าไปทำมันครับ อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับพี่น้อง แผงโซลาร์เซลล์นะครับอยู่ทุ่งนาเพื่อเทศไปทา เก็บไฟนะครับแล้วก็สูบน้ำ หดข้าวโพดนะครับเพื่อเดียวไว้ให้งัว หดข้าวโพดให้งัวนะครับปลูกหญ้าให้งัวนะครับอันนี้คือหุ่นไลกานะครับ นี่หุ่นไลกา เนื้อหุ่นไลกาเนี่ยอะไรดอกนะครับ เห็นไว้นะครับมันจะเป็นลักษณะเหมือนมีคนยืนอยู่นะครับมีหมวกมีอะไรให้มันด้วยนะครับพอกาจะลงมากินหญ้ากิน เมล็ดพันธุ์เนี่ยมันเห็นว่ามันก็นึกว่าเป็นคนอยู่มันก็จะบินหนีนะครับยานด้วยกันนะ นี่ บรรยากาศไทยอีสานนะครับมากขึ้นเห็นแบบนี้ก็เล่นด้วยกันได้นะครับแต่พวกหูเนาะนะครับ อ้าว บรรยากาศนะครับคุณตะเวนตกดินนะครับย่ำแรง แนมไปด้านทิศตะวันตกนะครับบรรยากาศทุ่งนาอีสานบ้านเฮา โอ้ยนะครับ คิดถึงพี่น้องนะครับสมัยผมไปทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับไปคิดฮอดบ้านนะครับย่างเงี่ยมไปใส่มีแต่คอนกรีตนะครับมีแต่ตึกนะครับ พอกลับมาอยู่อีสานบ้านเฮานะครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ อยู่กับสายลมและกับแสงแดดนะครับมีความสุขนะครับมีแรงใจนะครับฝากเป็นกำลังใจ ให้กับผู้ที่สู่การสู่งานเด้อนะครับผู้ที่อยู่บ้านไกลทุกท่านนะครับเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับ พี่น้องอีสานบ้านเฮานะครับอยู่ไสกะ
ป้า ป้าป้า
บ่เคยป๋าเคยปล่อยเคยถิ่มกันนะครับ
ป้า
ครับผม กลับหรือยังครับ
ป้า ป้า
พอหรือยังสูดอากาศบริสุทธิ์พอหรือยัง
ยังไม่พอ
ยังไม่พอวิ่งต่อครับ
อยากอยู่5 รอบเลยอ่ะ
โอเค
อยู่5 รอบตั้งนาน
ครับ ไดมอนด์มาก็วิ่งออกกำลังกายนะครับเป็นคนชอบ วิ่งเล่นนะครับชอบมาวิ่งตามทุ่งนาครับอากาศบริสุทธิ์ ตอนเย็นนะครับก็จะชอบมา ชวนพ่อมาเล่นนะครับชวนพ่อมาวิ่งตามทุ่งนา เป็นไงเหนื่อยไหมครับ เป็นไงอากาศทุ่งนา
เก็บแมสก่อน
มาบอกคุณผู้ชมก่อนทุ่งนาบ้านเราเป็นยังไงอากาศดีไหมลูก
อากาศดีครับ
พูดดังๆสวยงามไหมสวยงามไหมท้องฟ้าเป็นยังไงบ้าง
อากาศดีครับ
ตะวันตกดินสวยไหมครับ
ดูสิมี
มีอะไรครับ
พระอาทิตย์
ไหนพระอาทิตย์ชี้
พระอาทิตย์เยอะมากเลยครับ
ไหนดูสิ
ไหนครับ
โอ้สวยงามมากเลยนะ ไหนชี้ไปทางพระอาทิตย์นี่เป็นยังไงบ้างโอ้
ตรงต้นไม้บัง ต้นไม้บังอยู่ครับ
สวยงามไหมครับ โอเค อากาศเย็นดีนะลูกนะ อากาศเย็นดีมากเลยนะครับบรรยากาศ สุดยอดบรรยากาศที่ดีเลยครับพี่น้องครับ เป็นอย่างไรครับพี่น้องครับผมได้เห็นบรรยากาศของทุ่งไร่ทุ่งนาอีสานบ้านเฮาแล้วนะครับ คือสิมีแห้งอกมีแห้งใจนะครับไปเติบหนึ่งยีดอกดอนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจกันนะครับสู่การสู่งานเหนื่อยการเหนื่อยงานมานะครับเบิ่งบรรยากาศอีสานบ้านเฮากะ มีแห้งอกมีแห้งใจนะครับเป็นที่ใดสอบ คลิปนี้นะครับมาคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจอยากให้บ่าวลำชีเอาวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับหรือว่าบรรยากาศแบบใดมาฝากตอนกันนะครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันอีสานบ้านอ้าย Story นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ